โอ้เจ้าได้ขอเห็นแต่แวบๆน้อยหนึ่ง
ตัวแวบ
อ้างู งูจ้ะ
กูยืนอยู่
ปลาอืมบุญนะพี่น้องบุญในกวนนี่ห้อยจ้ะอืมเปียกเบิดอุ่นมุนเบิดเลยได้สั่นนะพุ่นพี่น้องเตลินมาแต่ผู้จ้ากราบสวัสดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอันนี้คือต้นมา
มาหาขุดมันจ้ะพี่น้องจ้าตอนเช้านะจ๊ะกับทีมงาน
อันนี้นะคือต้น ฉันว่าน้ำโบราณฉันว่าสิ
โอ้ยหนทางเขาได้นี่เนาะนี่
สวัสดีจ้า
อืม
มันคือเป็นเฮวนะเนี่ย
เครือต้นมานี่นั่น
เครือต้นหมาเฮ้ย
ไปไปไปหาเครือใหญ่ๆพุ่น
เอาเครือต้นหมา
เครือต้นมาเนาะ
เด้นี่มาขยี้กินไหมนี่
อืมพากันมาขุดมันเครือต้นหมาบ่แม่นบ่น้ำ เครือต้นหมาหรือเครือมัน
มัน
อันนี้หันได
นี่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 ค่ะเขาขุดแล้วนี่
เอา จนมันเหลืองเลย
มันเหลืองมาขุดเบิ้ง
มาขุดมันพี่น้องเอ้ย อ้าวบ่แม่นเครือต้นหมาบอกฉันเราคิดว่าเครือต้นหมา เนี่ยบ่เคยเห็นเครือมันนะพี่น้องเอ้ย
นี่นี่เห็นบ่ใบเลื่อมๆนี่น้อยๆมันก็มีเครือน้อยเครือใหญ่
เออ จ้ะ
เขาก็หาขุดตัวเครือใหญ่
อืม ตะกี้ว่าสิพากัน มาขุดกบเลยว่ะพี่น้องเอ้ย พัดว่าน้ำเต็มอยู่
โอ้ยอะไรเนี่ยกระบองเพชรเหรอกินได้ไหม
อืม
อันเนี้ยบอกเขาต้องเฮ็ดแห้วใส่เพราะว่ามันสิเป็นนกเป็นอะไรมากินแล้วมันสิถือส่วนมากเขาเห็นเขาเฮ็ดแห้วใส่
นี่กินหมากอะไรมะเรียกกำลังซุกเนาะ
เขาเอิ้นหมากหยังนะรับอีกขมุกน่ะนะ
ดำอีโคมุก
อันนี้น่ะนะ
อืม
หัวกระเดือหีขึ้น
สวัสดีครับ เขาบ่จักชื่อมัน
นั่นนี่เขาคูดเลย
อืม
แล้วมีกระบุกกันเด้
<laughs>
เข้าเข้า
ไปตับป้าหลายแท้
มันเป็นบากบากแว่นแว่นนี่
ไปตับป้าหลาย
ว่าไปว่าว่าผัดเบือกบื้อ
มักบือ
ไม่ใช่
ติดแตกมาเยอะอีบัดละ
เอาเอาขึ้นมาขึ้นมาขุดเอา
แม่นบอก
แม่นอยู่
เบิ่งใบมันที่ล่ะ
ใบแม่นแม่นบ่ ใช่ไหม
ใช้ดินแตกมันเนี่ยนะ มาสิขุดเนาะใด สองอันบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งฟังฮ้อนมันกัน
เอ๊ะ
ลูกอุ้ยนี่ติงมันนี่บ่
มันเครือเก่าแม่น
เห็นบ่จักนี่เฮ้ยนี่ติงมันน่ะ เฮ้ยอะไรอีก
เขาน้ำติ่งบ่
หากว่า นี่
อืมน้อยต่อกี่ยีมา
<laughs>
เห็นบ่นี่นะ
มันแม่นบ่เฮ้ย
สำเร็จหมานี่
ไปหาเครือใหญ่ๆเลย
นั่นสบายดีแล้ว
สบายดีอีกแล้วทางนั้นก็ได้
ไม่ใส่คุณบ่เป็นเด้
เฮ้ยชับแล้ว
ไผ่
นะ
ใช่ตุย
นี่
มีแม่ โต
จะขุดแนวใดเนาะ
คันบ่เห็นเสื้อจำแค่นั้นสิบุกล
ไม่ใช่มันน่ะบ่
เครือใหญ่ๆหัว
อืม
เอาก็
ใหญ่
ก็เดี๋ยวก็ลงไปแล้วมันอยู่ในเงามันนะ
ซ้ำหัวนม ใส่แนวใส่เฮาน่ะ เบิ่งมัน
ๆกระตาใส่น้ำไผ่ซะ
น่าจะใส่น้ำเบานิดนึง
อืมเนาะ มันบ่เคยแต่เกลือมันอันนี้นะ
โอ้ยมันคือห้ำเหี่ยวมาเลยนี่ ไม่ใกล้มันบ่
ได้สองหู
หัวใหญ่บ่
ครับผมมือ มันคือน้อย
อืม
เขาก็หาคุดคือกันว่าได้มีแต่เฮา
ถ้าเครือใหญ่อาจจะได้หัวใหญ่อยู่
เขาหาคุดเบิดแล้ว
อืมนั่นแหละพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเขากีเห็ดไข่ยังไม่ได้ไปกินอยู่แต่กินนี่
ว่าก็ อืม เขาตั้งแคมป์พี่น้อง
บอกเออได้เห็ดไข่ออกนี่
อืมเอาแล้วแม่เห็ดไข่น่ะ ถ้วยน้อยก็มี
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาพี่มากินเห็ดไข่พี่
ก็จะตั้งแคมป์พี่น้อง
เห็ดไข่
ก็จะมาโต้งบ่ เออเนาะอะไรแม่เฮ้ย
สงสัยเมื่อกี้มันอยู่ในนี่เนาะ
อืม
มานาเนาะ โอ้ยป้าดมีแต่เรือหางยาวป้าดปืนให้ปืนปืนปืน
<laughs> สนใจอันน้ำกะทิผมว่าปืนก็ได้
นี่นี่นี่ปืนปืนปืน
อืมเออเนาะ
มาพี่มาเบิ่งเห็ดไข่พี่
อืม
มาสวงเฮ้ย
อืมมาสวง บดโพนะพี่น้องบนนี้ก็จะตั้งแคมป์ สังกะสีอย่างดี <laughs> โอ้ เจ้าได้ขอเห็นแต่แวบๆน้อยหนึ่ง
ตัวแม่บ้า
<laughs> อ้างู
กูยืน
งูจ้ะ
กูยืนอยู่
ปลาอืมบุญนะพี่น้อง บุญในกวนนี่ห้อยจ้าอืมเปียกเบิดอุ่นมุนเบิดเลยได้สั่นนะ พุ่นพี่น้องตะเลินมาแต่ผู้จ้า คือสมาเมื่อยมาทอดแต่พี่น้องเขาว่ากุดมันนี่บอกไปได้เนาะ
มันมีแนวใส่อยู่
ถือเอาก็ได้เช็ด
ทุ่งยางเนาะ
อืม
นั่น
มันใหญ่บ่
เล็บเลย
มันอย่างก็
มันแซงคือคุยนี่
มันแซง
นาน
มันใหญ่
มันได้แต่หัวไป ลำเลย
อืม กันได้นี่ก็ใครแล้วบ่
อ๋อ
อืม
เขาก็บอกปากดังเขาก็
อืม
คิดว่าเขาคุยบ่เป็นเด้มันได้แล้วกับเพื่อน
<laughs> เขาทำติ่งบ่เออตัวปลายมันบ่
มันแม่นมันอยู่เฮ้ยโคยาวแท้
จาก
แม่นน่ากินที่จะแพ้เขาเบิ่ง เฮ้ยติ่งแต่มันมาแต่เชื่ออื่นเขาไหน
เอานั่นบ่
อืม แม่น เอารถมันอึด
แม่นมันอยู่บ่พี่น้องมันกินได้อยู่บ่นี่หึ
เขาสิน้ำไปเชื่อ ไม่ใช่เงามันนะ อย่าว่าได้หูเครื่องตัวนี้ ไม่ใช่เชื่อเครื่องแต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยเชื่อมั่นนอนนี่นะเนาะ
อืม
จริงก็ได้
หัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง หัวใหญ่อยู่เด้อจ้า
อืม
มันแม่นมันอยู่บ่พี่น้อง
แม่แต่ว่านะ
กินได้ไหมล่ะ มันกินได้อยู่บ่พี่น้อง
ได้
ใช่ไหมหรือยังไง
หัวมันโลคือก็ไม่รู้นะ
มันคือเป็นรอยเดี๋ยวนี้มันคือบไดดักลงแบบมันมันอย่างนะ มันเทียนบ่
นี่เครื่องนั้นมาแต่พี่ชุมหัวใหญ่นี่ก็สีน้ำไปหาเสื่อมเด้อ ไม่ใช่เยื่อมันนะอ่ะ มันไม่รู้
ครั้งแรกในการขุดมันพี่น้องเอ้ย
ต้องงมเอาตามขีดินเนาะ
ใช่ไหม เออแม่นอะไรพี่น้อง โอ้ย ขาเขือขาหักไม้ มันคือหัวใหญ่สะ
จึงได้ ขุดไปผัดหัวคืง ลูกตายเนาะ
อืม
มันไม่หวานเม็นนะ
จาก
กับแบบนี้แต่ว่าปูมันหัวยาวขยาวเขาก้นแล้วกัน เนาะ
แม่นอยู่บ่พี่น้อง คอมเมนต์มาสิ มันใช่ไหม หัวมันน่ะ
ใส่สิ โอ้ทำไมยาวแท้
<laughs> แม่นอยู่พี่น้องจะเบิกซอยสุข่อยแหน่นี่นะ มันไส้มันกินไหมหรือยังไงเนี่ย แม่นบ่แม่นขุดเอาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยคันบ่แม่นแล้วก็เมื่อให้เป็ดเท่านั้นแหละอืมนี่ เครือเดียวเลยนี่พี่น้อง เครือเดียวจ้า
บ่เอากดแล้วนี่ เออ นั่งถ่าซุมเจ้า คนแม่นบ่เป็น
แม่นละวะข้อยก็บ่จักข้อยเคยเห็นแต่หัวน้อยๆนี่แหละจำโปมือโปมือนี่
เห็นยาวขนาดนี้เนาะ
อันนี้ภาวะยาวคาราดอยู่
แต่ก็แม่นดอกนะ แม่นนี่แหละ
อืม
ถ้าก็ไปกี่โมงว่าโอ้ยคนบักหลายๆแต่ว่าใจมันบ่แม่นซับถิ่ม
อืม เอามาหน่อยหนึ่ง
มันเบิ่ง คือว่ามันนะมันโหปอมันบ่ยาวเขาก็ว่า
อืม พี่น้องก็ละยอมเด้อขุดมันนี่เนาะพี่น้องเอ้ย คันว่าขุดกบแล้วก็สิสู้อยู่ ขุดมันนี่เทื่อเดียวเทื่อสุดท้ายพี่น้อง ที่สิมาขุดน้ำจ้า ไม่ไหวพี่น้องขนาดความบริกรนั่นนี่นะ
เครื่องไปทั่วทีมันก็แม่นเครื่องมันอยู่บ่พี่น้อง เงามันคือบ่เห็นพี่น้อง
จ้า มื้อนี้ก็แดดแน่พี่น้องก็ สิได้ตัดเข่าอืม นะคะ แต่ว่าแดดก็คือจะครึ้มพ้นจากแนวใด เขาขุดเขาคือบ่เอาซะคันว่ามันนะเฮ้ย นี่นะ นี่นะ
อืมนั่นแหละมันนะ
เอามันบ่อันนี้นั่น นี่ได้นะ
อืม
มันคือเขาเลาะแค่แหละแนวนี้ซะ
เอออันนี้แหละคือมันเป็นพวงนั่น
นี่นะเขายังขุดบ่ได้เบิดเลยนี่
ซับแล้วเขาบ่เอา
ฮะ
ซับแล้วเขาบ่เอามัน
อันนี้กกอะไรทุกคน กกอะไรหนอ สวยจังเลย อืมอยากคือหมักกันอยากคือหมักกล้วยเนาะพี่น้อง อืมเมื่อจังนึงก็อยากคือหมักกล้วย นี่ใส่อันนี้
เออ
เนี่ยเขาก้นเอาอีกอย่างซะ
ไปเข้าเบิ่ง
<laughs> อันนี้น้ำมันแซงพี่น้อง อ้าวคือเป็นหัวอะไรมันแม่นบ่อันนี้มันบ่แม่นนะครับ
แม่อันนี้แหละมันใช่
อันนี้หันไหน
นี่เจอมันเลย
และอันนี้น้ำมันอีหยังซะเขาก้นนี่นะ
ไม่ใช่พวกเครื่อง
หม้อเครื่องบ่
นี่นะ มีพวกเก่าแต่ปีไก่นะ
อืมเอาแล้วมันอีหยังพี่น้องนี่
เอ้ยเขาเบิ่งยังวะ
มันนกบ่ หลายบ่
เอิ้นจนปากฉีก
บ่เปิดได้
บ่ได้ยิน
บ่เด้อ บ่จักจักก้นเอาอะยังบ่ฮู้ทางนี้นะ ในสายอันหัวมันนะ
พูนอยู่น้ำสองเถามีแต่หัวสำขา
นี่ โหว่าอะไรก็โพดโพ
เอาว่าว่าหลี
แน่แม่นอยู่ได้เฮ้ยคือกันอยู่ได้
เพิ่นห้องเพิ่นเพิ่น
คือกันอยู่ได้ซะนะ
เนี่ยเขาก็บอกเอาเขาก็พูดถึง
เพิ่นห้องโห
เฮาคือพูดถิ่มซะ
หัวนี่
พวกฉันถิ่มใจกว่าดีสวัสญาณยังถิ่มสำคัญนี่
เขาก็พูดทีมก่อน
เอาเอาไปถิ่มเฮ็ดหยัง
อ้าวเจ้าก็บ่รู้แต่ก็มันก็เป็นคอหลอกคอแหละอย่าคือห้ามแมวนี่ก็ว่า
เอาไปเก็บเอา
นอซับถึงบ่ได้
<laughs> พอฉันว่าหัวเครื่องก็ซับถิ่ม
เอา เอาแม่นอยู่บ่
อะไรก็ซ้ำยังว่าแม่นอยู่บ่
เอามันบ่ได้แม่นเธอเธอไปเอาเครือมาแต่ใส่หัวเครือมาแต่ใส่
ฮะ
นี่มันบ่ได้คือกันอันนี้บ่แม่นนางกฐินเธอได้หัวละซ้ำ
ฮะ อันนี้หันไหน
อืมหัวใหญ่ๆ
บ่แม่นอหลีเว้า
เอาไปถามสองเฒ่าเพิ่นติ
ตัวนี้คือปฏิมจ้ะ
อืม
เอาไปถามใช่
ไม่มือจ้ะ
บ่อันนี้มันแม่น
มันคือกันนะเอ้ย
อันนี้มันยาวอันนี้หัวมันยาวหัวมันนี่มันมีแต่แบบถ่ายใหญ่กับกลม
ถ้ามันสมมันสมบูรณ์เลย
ใหญ่กับเป็นหัวกลม
อืม กันเลยยอมแล้วเฮ้ยขุดนี่ยอมแล้ว
เออเฮายังเนาะ
โบกมือลาของแท้แล้ว
อืมเปื่อนเบิด
อืม เมื่อเคยเสียไปถามสุเพิ่นก่อน
ไปถามไปถาม
ในสายมันอยู่ในสายสองอันนะหึ ในสายให้ถามเนี่ยผู้เชี่ยวชาญน่ะอยู่ในที่ใดเดี๋ยวนี้นะ ผู้เชี่ยวชาญในการขุดเจาะบาดาลนะ อ๋อกูลงไปได้ได้บ่อันนี้นะ
จะลูดลงมา
อะกูสันละพลาดตกหัวอยู่นะหันนะ
ก็จะเต็มกระตะแล้วนะจ๊ะนี่นะจ๊ะ
ก้นขี้ถัง
อืม
มีแต่หัวขนาดนี้
อ่ะอันนี้แม่นอยู่อันนี้นะบ่แม่น
ฮะ
นี่นี่
แม่น
เอ้าสันซับถิ่ม
บ้าบอ
อืม
มันหลุนใหญ่เดี๋ยวนี้
นี่เครือซะนี่
มันหลุนหางยาว
อือเครือว่าฉันหัวซะนี่
มันเครื่องหุ่นบ่เธอ
อืม
เอ้าเมื่อกี้นี่คือยังได้
อืม
ก็จะเอามาปลูกได้นี่
โอ้ย แล้วมันแม่นบ่
อีหยังก็แม่นนั่นแหละเฮ้ยหัวยาวพันหัวยาวอันนี้พันหัวปุ้ม
อ่าไม่มีพานหัวปุ้มอีก
เออ
ตีเบิ่งตุ๊กตานะ นี่ใส่เออ
ไปสี่คุดนั่นนี่เนี่ยมีแต่หัวใหญ่
เอาแต่ในนี้กับในนี้กับในนี้
อืม จับถิ่มบ่ยัง
นี่บอกเขาเคิง
อืม เดี๋ยวว่าบ่แม่นปักสันก็ซับถิ่มซับถิ่ม
ไปเก็บเอาแม่
เพื่อมันนี่
ไปเก็บเอา
เบิ่งนี่ก็พี่น้องเอ้ยชีวิตยูทูบเบอร์
ค่อยคูด
สมาลำบากยากกำเถอะเด้
ค่อยอัน
จะได้ถือผ้ามาทางบ่ มันแสบมันนัวสำได้ป๊าดเครือบักแง่ก็ตัดถิ่มบ่นั่นนะ
เออค่อยนี่ตัด
อะกู
น้ำมันสีม้วน
ยสบดูไปได้กะไปตัดพืชให้เจะตุ๋ยลงเต่าดีกว่า
เอา กับเจ้าสิได้กิน
เฮ้ย
ง่ายๆบ่นาง แต่มันว่าซ้ำหนึ่งบ่
มันที่เขา
มึง
เขาขายโลละแปดสิบเก้าสิบก็จะไปต่อเขา
มา
บ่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 ได้อยากมันอันนี้นะ
มาเว้าเด้อ
อืม
บ่บ่อยากนั่น
อืมอืม
เบิดแซ่บอยู่ในมันตัวนี้แหละ
บ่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 
เพื่อสิได้มันแซงแต่ละหัว
อืมอ่ะครีเอเตอร์เข้าไปอีกแล้วพี่น้องโอ้ก็เป็นเงินมืดเด้อพี่น้องเด้อ
ทางลงไป มันไม่ได้สัญญาณครับ
มันบ่ได้ผ่าเงาะเนาะคันแม่นได้ผ่าเงาะนี่มัน
อาถางทางค่อยสิเข้าไปคูด
บูเข้าไปแล้วสิทางมันเฮ็ดอะไรบ่
มาบูเฮเบิ่งนี่กว่า
ไพ่ได้น้อย
อืม
นี่
ไพ่
คนพระราชอันคนขี้ถังตะฟังนะ
<laughs> ตกหวย <laughs> ตกหวยเฮ้ยโอ้เจ็บกดดากอยู่เลยนะ
คนไปว่าพระราชคนขี้ถังเอ้ย
อืม
บนบอนขุดมันแซงกันทุกคนได้ถางครับ
อะโก ก่อไพ่ละวะอันทางนี่นะบ่
เออปลายไพ่
ป่ายไพ่เขาเอามาทิ้งลงบ่
บ่แล้วแต่มันคน
เห็นอยู่บ่ไอ้สี
โอเค
เออ
เห็นอยู่บ่
มีแต่หัวโล่งๆ
สมาลำบาก
อืม
นี่เครื่องมันน่ะอยู่นี่
กันเนาะ เพื่อสิได้คลิปหนึ่งกับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาด้วยจ้า
เจือนเครื่องแม่นนี่เบิ่งนี่นี่
อืม
ตาเฮ้ยห้ามไปเก็บเอาบอลเฮาคน
ไปไปเก็บเอาอือจักหน่อยจะไปเก็บเอาหั่นนะ
อันนี้นะผู้เชี่ยวชาญนึกว่าเห็นหูจักเครือมันบ่แล้วเพิ่นบ่แม่นบ่ เดี๋ยวบ่เคยขุด
นางบ่เคยก้นนางบ่เคยขุด นี่หัวซ้ำนี่น้ำบ่ค่อยซับทิ่มนั่นนี่
โอ๊ยมันมีในแม่นมันแซงเด้อบ่นั่นน่ะ
เอากันนี้แล้วนี่ป้ายมันขอเอาป้ายมันอันนี้นะ
มันยาวแล้วก็บ่แม่นเด้อ
เอา
โอ้ยเฮ้ยมันก็อันเดียวกันแล้วที่บ้านเจ้า
เพราะว่ามันบ่แม่นอีกเลย
เฮาว่ามันบ่แม่น อยู่บ้านข้อยก็เคยใหญ่ๆแต่ว่าหัวมันยาวแบบนี้แล้วนี่
นี่ซับเลยอาซี่ ซับเลยอีน้อย
อืม
เฮาบ่กล้ากิน
คันว่าดูไปแล้วก็ไปหาขุดอึ่งไป
ซับเลยอีน้อย
อันนั้นโหเก่ามันแต่ปีไก่
หัวเก้ามัน
เก้าก็เอา
เจ้าก็อยากบ่
อันนี้
แต่ว่าสิแตกยังบ่ได้อึดเม่น
หมดอึดตายหัวสิได้โหหนึ่งเบิ่งนี่นี่
มาโลด เขาว่าเสี้ยนเม่นแต่บ่จักโหเก่าโหบูด
อืม
นานบ่เป็นหางกำลังหัวกำลังยัง
เออแล้วขุดหาแล้วนี่บ่ คำว่าดูไปแล้วก็ไปเหอะไปขุดอึ่งปะ
ว่าเด้
เอ้า
ขุดอื้อเพื่อสิได้ตัวหนึ่ง
อื
ใส่ก็ว่าเครือมันนะ
ม
ดีนี่นี่คืออะไรนี่
สุโตก็ตั้งดูนะเฮ้ย
โอ้ย มันน้อยแท้
มาขุดดีกว่า
ปีหน้าฉันสิเอามันไปปลูกซะให้หน้าแหละสิเธอไปขุดเอาเด้อ
โอ้ย
ที่อีก
เขาเฮ็ดเป็นคู่ปู
อาร์ต
เดี๋ยวเบิ่งแต่คนที่ปลูก
ฮะ
อยู่ในแก้มน้องเธอบ่บ่จงโจ้อยู่บ่เครือมันนั่น
จาก
บอกเขาไปขุดแน่
อือยุงกินดาก ยอมแล้วสันนี่บ่ไหวแล้ว
ย่อมเม็ดหยัง
ขุดมันจะมี
ฉันบ่จักมัน
ซื้อกินซะเฮ้ย
บ่มาบ่ซื้ออีก บ่
บ่เป็นนี่
อืมเดี๋ยวเนาะน้ำ น้ำกับขี้ดินนะเข้ากันเลยเนาะเฮ้ย ขี้ปวดว่านัว
อืม กะมันบ่มีได้
นัวลิโลอื
แง่ๆหน่อยหนึ่ง
มเลย
มาเบิ่งไปหาทางลุมก็มานี่
เบาน้ำ
หืม
จะมาเบิ่งเนี่ยเอาเอาจริงที่เขาคุดแล้วนะเป็นเท่าไรหัว
ไปเบิ่งนี่
อืมให้เบิ่งแน่
มาเบิ่ง
อืม
ผู้เชี่ยวชาญนะ
โพดได้แล้วพี่น้อง
ผู้เชี่ยวชาญด้านขุดมัน
อันนี้ยอมแล้วจ้ะตกหวยตกเกว
เออ
ตกหวยตกเกวจ้า เห็นแล้ว
บ่อ่ะมี นี่เฮามาขุดน้ำตามติ่งมันนี่ก็ได้แล้วนี่
จ้า ขุดเลยขุด อืมเอาเร่งเขาอีน้อยเร่งเขา
หาแม่เบิ่งเพิ่ม
ยอมแล้วทางนี้ยอมแล้ว
จะยอมมาทำไมซ้ำนี้
สิไปหาถาคูดก็เบ้าพุ่นละ
นี่น้อย ตีมัน
อืม นี่ถ้าไปคูดก็เบ้าพุ่นละสั้นนี่ น้องพี่น้องเพิ่นนี่ประมาณเพิ่นนะ หัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง
หาคุดกบเบา
อืม
หาทายกบเบาว่าอยู่
อืม น้อยเดี๋ยวอีกน้อย
จ้า
มันเก่า
อีกน้อย
ขุดเฮ้ยขุดอืม อืมบ่เต็มตาแล้วอย่าเมื่อ
อย่าขายพี่น้องอย่าขายกิโลละแปดสิบ
อีกแล้ว อีกแล้ว
ขายเลยเฮ้ย บ่มีเงินซื้อบ่มีเงินทางกอก
อืม ตัวว่าหันใด
อุ้ย
อืม
จับซ้
เฮ้ยเอาบ่อื่นเฮ้ย
เมื่อยก็เป็น เมื่อยก็เป็นหมอ
นี่ก็เปลี่ยนคือกันเลยเฮ้ย
อืม
จำนี้
ได้ยังแซมนี่
อืม
อืม
อื่นนะกัน เฮ้ย อุ้ย นี่เฮ้ยไม่กะ เนาะ
จ้า ได้อยู่
ได้แล้วเฮ้ยซ้ำนี่
อืม
เขาก็ได้เครือนี้เครือนี้แล้วก็เครือนี้
อืม
น้องไว้ซีน่ะบ่ได้ตัวนี้
มันหกบ่
บ่มีหัว
อ้าว
น้องไว้ซีแห่งเครือใหญ่นี่
มันบ่มีติ่งบ่น้ำตัวนะ
เบิ่งพี่น้อง เครือตัวนั้นนะพี่น้องเบิ่งนี่เครือตัวนี้ตัวใดตัดนะพี่น้อง
โอ้ย มันไม่เฮาทั้งกล้องทั้งอะไรก็ไม่มี
ลงทุนตัดจ้า
โอ้ น้ำเลิกเลย เลาะท่านี้แล้ว
ขึ้นเถิงมีได้เอ้ยเลาะแล้ว อ่ะบูเข้าไปเฮ้ย อืมอืม บูเข้าไป มนป่ามนดง
จ้าลงไปซีนี่
อืมเบิ่งนี่พี่น้อง แตนจ้าหางแตนนะจ้านั่นน่ะโอ้บ่เห็นซ้ำพี่น้อง
ก็คือบ่ได้อะ
หางแตนพี่น้องนี่
เจ็บป่านนี้ก็บ่ได้ว่าแล้วก็สิไปทำงาน
นี่หางแตนนะคะ มันบ่เห็นพี่น้องมันย้อนแสง เออกับกาบอยู่เด้เฮ้ย ไปพี่น้องจ้าอำลาพัดจ้าพี่น้องยอมจ้าขุดมันเถื่อนี้ยอมจ้า มากับพ่อจ้าสวยอีกตกห้องเลยจ้าตกห่วย นะคะเออ ยังเสมอหาอัน ตัดข่าวอีกมือแรงพี่น้องเออแต่ว่ามืดฟ้า มืดฝนอีกแล้วพี่น้องจากจังใดเนาะ จะได้กระฝากเป็นกำลังใจให้สองในหน่อยของอาร์ตี้เนี่ยเด้อพี่น้องจ้า ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องสวัสดีจ้า